Make time for me time ของบริษัทเราแคมเปญนี้มีความพิเศษยังไงบ้าง
แน่นอนค่ะเราก็อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดหรือการแพร่ระบาดที่ผ่านมาเกือบจะ3ปีนะคะซึ่งส่งผลมากๆเอาตรงๆก่อนยังไม่ต้องไปพูดถึงภาพใหญ่พูดถึงตัวเราคือเป็นไลฟ์สไตล์ของเราเลยถูกไหมคะซึ่งมีผลต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอาหารการกินของเราการใช้ชีวิตที่อยู่อาศัยหรือจะต้องเอาเทคโนโลยีถูกไหมคะที่เราจะต้องมีการทำงานอยู่บ้าน
ค่ะ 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 ซูม ค่ะ
work from home นะคะหรือประชุมผ่าน Zoom นะคะวันนี้ก็แบบเป็นอะไรที่วันนี้ดีใจนะคะต้องบอกก่อนได้เจอกับพี่ๆสื่อมวลชนนี้ไม่ได้มีบรรยากาศแบบนี้กันมาพอสมควรนะคะก็ดีใจที่ได้เจอกันนอกสถานที่ด้วยเพราะก่อนหน้านี้เราไปเจอกันที่กรุงไทยแอคซ่ามาก่อนนะคะวันนี้ก็บอกว่ามันมีผลค่ะคุณจูนค่ะแล้วก็
ค่ะ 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 ค่ะ
มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เราเอาดิจิทัลนะคะมาใช้มากขึ้นนะคะแล้วก็
ค่ะ New normal
New Normal แล้วก็ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นมันคงไม่เป็น
ค่ะ
New Normal แล้วมันเป็นอะไร normal ไปแล้วนะคะคือตอนนี้แล้วก็มันก็ก่อให้เกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็เราต้องปรับเปลี่ยนเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ธุรกิจประกันนะคะซึ่งก็แน่นอนก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเช่นเดียวกันเพราะว่าเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเราธุรกิจประกันที่เราต้องปรับเพื่ออะไรเพื่อให้เข้ากับลูกค้าของเรานั่นเองนะคะคือความต้องการของลูกค้าและตามสถานการณ์และที่แน่ๆเนี่ยคือในส่วนของช่องทางการขายเราก็ต้องปรับมากขึ้นเพราะว่าเราต้องเอาดิจิทัลเอาเทคโนโลยีนะคะมาใช้เพื่อที่จะทำยังไงให้ตอบโจทย์นะคะกับลูกค้าคนสำคัญของเราให้มากขึ้นแล้วก็
ค่ะ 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 ค่ะ
เช่นเดียวกันนะคะกรุงไทยแอคซ่าของเราเนี่ยที่เราเป็นผู้นำในเรื่องของธุรกิจประกันชีวิตแล้วก็ประกันสุขภาพด้วยเนี่ยเราไม่เคยหยุดพัฒนาทั้งผลิตภัณฑ์ของเราเองแล้วก็เรื่องของบริการเพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเราอย่างเสมอเลยนะคะเราจะเอาเรื่องของดิจิทัลเอาเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาเพราะฉะนั้นตัวแรกเลยเนี่ยเราเรียกกันว่าน่าจะเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของ
ค่ะ
telehealth นะคะหรือถ้าเกิดเป็นภาษาไทยเราก็คือเป็นบริการปรึกษาแพทย์ออนไลน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเมื่อก่อนไปพบแพทย์เราต้องไปพบแพทย์กับท่านแบบว่าเป็น face to face แบบตัวเป็นๆใช้คำนี้แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นผ่านทาง
ค่ะ ค่ะ แบบต่อหน้าค่ะ ค่ะ
telehealth แล้วก็เราใช้เป็นการปรึกษาแพทย์ทางไกลผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือเลยแล้วก็วันนี้เนี่ยแล้วเราด้วยความที่ได้รับความนิยมมากขึ้นปกติเนี่ยเรามีอยู่แล้ว16จังหวัดทั่วประเทศไทยแต่ตอนนี้เราก็ได้ขยายอีก5จังหวัดนะคะให้เพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะตอบโจทย์นะคะในเรื่องของกรุงไทยแอคซ่า
ค่ะ ค่ะ
Telehealth เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะสถานการณ์แพร่ระบาดที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเห็นได้เลยว่า ได้รับเขาเรียกอะไรเอ่ยโดยเฉพาะในกลุ่มที่เป็นผู้ป่วยที่อาการไม่รุนแรงมากหรือกลุ่มสีเขียวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถติดต่อติดตามพูดคุยกับคุณหมอได้ผ่านทาง telehealth เลย
อยู่ที่บ้านแล้วก็ติดต่อคุณหมอทางนี้ค่ะ
อยู่ที่บ้าน แล้วก็รับยาด้วยได้รับยาตามอาการเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถยืนยันได้จากเอ๊ะอย่างที่บอกว่าเอ๊ะพี่อ้อยบอกว่า
ค่ะ โอ้
มีการใช้ดีขึ้นได้รับผลตอบรับที่ดีเนี่ยมาจากไหนเราบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะที่การตอบรับนั่นคือมาจากการที่ทุกคน
ค่ะ
ลงทะเบียนที่เพิ่มเข้ามาในตัวครึ่งปีแรกนะคะเพิ่มมากขึ้นถึง
ค่ะ
429% คนเนี่ยป่วยเยอะมากจำได้ไหมที่ตัวเลขขึ้นมาสูงขึ้นมา
คือวันละเป็นหลายๆหมื่นค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เต็มที่ค่ะเราดูแลเต็มที่นะคะแต่อย่าลืมว่านอกจากสุขภาพกายแล้วยังมีเรื่องสุขภาพใจ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยมี AXA My Health นะคะ AXA My Health เป็นการบริการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพจิตใจนั่นก็คือว่าลูกค้าสามารถประเมินสุขภาพจิตใจของตัวเองเนี่ยผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ด้วยซึ่งออกแบบมาเพื่อตรวจเช็คสุขภาพจิตใจของเรานะคะในเบื้องต้นนะคะซึ่งก็คือเป็นเรื่องของเช่น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เศรษฐกิจก็แบบนี้โควิดก็ยังไม่ไป
มันหดหู่นะคะค่ะ
ถูกค่ะ ออกแนวแบบวิตกกังวล
ค่ะ
ซึมเศร้าหรือเปล่าแล้วเราก็ยังมีแบบประเมินนะคะเพื่อจะคัดกรองว่ามีความจำเป็นที่จะต้องไปปรึกษาแพทย์หรือคุยกับนักจิตวิทยาไหมนะคะเพราะว่าบางทีอย่ากังวลนะคะที่เราต้องไปคุยกับนักจิตวิทยาเพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะอยากคุยหรืออยากจะบอกใครสักคนก็ได้ใช่ค่ะเพราะวันนี้มันเป็นอะไรที่มันไม่จำเป็นบอกว่าอุ้ยเป็นโรคจิตอันนี้ไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราแค่อยากบอกใครบางที
ค่ะ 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 อยากระบาย ค่ะ ค่ะ
คนที่บ้านเราก็ไม่ได้อยากบอกนะคะนี่ก็ต้องเรียนทุกท่านไว้อย่างนี้เพื่อเรามันสามารถตัวเนี้ย
ค่ะ
AXA กรุงไทย AXA My Health เนี่ยสามารถเทียบได้ว่าภาวะความสุขของเราตอนนี้เป็นยังไงผ่านแอปพลิเคชัน
ค่ะ
Emma by AXA ค่ะตัวนี้นะคะซึ่ง
อือหือค่ะ
อันนี้ก็คือใช้เทคโนโลยีแต่ส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของเราเรียกว่ากรุงไทย AXA แคร์คุณกว่าใครหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ
ค่ะ
Care Coordination
ค่ะ
ตัวนี้คือเราก็จะมีเป็นบริการพิเศษให้กับลูกค้าของเราที่ถือกรมธรรม์ของเราก็คือว่าถ้าอยากปรึกษานะคะที่ไม่ใช่อาการเจ็บป่วยทั่วไปเป็นอาการเจ็บป่วยที่แบบอาจจะเฉพาะทางแล้วก็อยากจะได้รับการว่าเราต้องไปปรึกษาคุณหมอเฉพาะทางที่ไหนหรือโรงพยาบาลอะไรที่ดูแลเราได้ในเรื่องเหล่านี้เนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของเฉพาะทางแล้วก็ดูแลพี่จูนขามีพยาบาลของเราดูแลประสานงานให้ไม่ใช่แค่ประสานงานว่าไปที่โรงพยาบาลนู้นโรงพยาบาลนี้หมอนู้นหมอนี้แต่ประสานให้กับทางโรงพยาบาลกับตัวลูกค้าของเราเลย
ค่ะ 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 สะดวกสบายมากเพราะบางครั้งถ้าเกิดว่าเราไป Google เองเราไม่ใช่ผู้มีความรู้เราอาจจะถูกผิดไม่รู้แต่อันนี้เป็นคุณพยาบาล
มากๆใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะคุณพยาบาลเป็นคนดูแลให้เองแล้วก็เราก็มีนอกเหนือจากนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่อยากจะเรียนเนี่ยก็คือว่าเราได้รับความพึงพอใจสูงสุดด้วยนะคะจริงๆเราก็ทำ survey เราก็ตรวจสอบตลอดไม่ใช่ให้บริการแล้วก็ bye bye นะจ๊ะอันนี้ไม่ใช่คือให้บริการเสร็จแล้วเราถามว่ามีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนอยากจะแนะนำอะไรกรุงไทยแอคซ่าไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยินดีที่จะบอกว่าตั้งแต่เราเปิดโครงการนี้มานะคะแล้วก็จนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเรามีได้รับการประเมินสูงถึง 90% ที่ทุกคน happy กับบริการตัวนี้นะที่เป็นกรุงไทยแอคซ่าแคร์คุณกว่าใครเนี่ยแล้วก็จริงๆเนี่ยก็คือตัวนี้เนี่ยมีลูกค้าเข้ามาบริการแล้วกว่า
สูงมาก ค่ะ
1,300 ราย
ค่ะ
และที่สำคัญคือช่วยในเรื่องของประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะไม่ใช่ว่าคนเข้ามาใช้เยอะแต่ประหยัดค่าใช้จ่ายที่จะต้องไป เสาะหาไปอะไรเอง
ไปลองถูกลองผิด
ใช่ค่ะถึง33ล้านบาทเลยค่ะอันนี้ต้องขอเรียนใช่ค่ะก็ดีใจนะที่เราได้มีส่วนช่วยได้มีส่วนร่วมแล้วก็ให้ลูกค้าเราได้ไปหาคุณหมอที่ถูกทางแล้วเป็นโรงพยาบาลที่ใช่
ค่ะ ค่ะ สูงมากค่ะ แล้วเป็นการประหยัดทรัพยากรด้วยแทนที่จะไปตรวจอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ เยอะแยะมากมายแล้วก็จะต้องเดินทางต้องอะไรเยอะแยะนะซึ่งอยากจะลิงก์ไปอีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้ไหนๆเราพูดถึงเรื่องโรงพยาบาลแล้วมันก็มีเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
AXA Signature
โอ้เราดูแลหลายด้านครอบคลุมมากๆค่ะ
ถูกต้องค่ะ AXA Signature คืออะไรเป็นเรามีโรงพยาบาลที่อยู่ในเครือข่าย กับที่ติดต่อกับกรุงไทย AXA นี่แหละค่ะว่าจะให้ความร่วมมือพิเศษเป็นพิเศษกับทางการแพทย์กับลูกค้าคนสำคัญของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลการตอบสนองที่รวดเร็วบริการด้านสุขภาพต่างๆโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการกับเราเนี่ยก็จะมอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าของบริษัทกรุงไทย
ค่ะ ค่ะ
AXA อย่าง มีคุณภาพรวดเร็วสะดวกสบายแล้วก็มีทางเลือกทางการแพทย์ที่หลากหลายให้ด้วยแล้วก็
ค่ะ
สุดท้ายท้ายสุดอันนี้เกี่ยวข้องกับพวกเราแล้วก็น่าจะคอยวัดกันอยู่เสมอก็คือเราเพิ่งมีการ launch ออกมาเมื่อเร็วๆนี้นะคะว่าเราเรียกว่า
ค่ะ
Know Your Heart นะคะเป็นแบบประเมินค่ะ
ค่ะ
Know Your Heart เอ๊ะรู้จักใจของตัวเองคืออะไร
ค่ะ
Know Your Heart เนี่ยเป็นแบบทดสอบอายุหัวใจ
อืม
กับอายุจริงอายุจริงเท่านี้แต่อายุหัวใจอย่างเงี้ยอย่างของพี่อ้อยหรือของอ้อยเอง
ค่ะ ค่ะ
อุ้ยพอตรวจเช็คไปอาจจะอยู่ที่25
โอ้โห
เป็นตัวเลขที่กลับกันอายุจริงอันนี้ทีมงานเริ่มหัวเราะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใจยังสาวเสมอ
เริ่ม ยังสาวเสมอว่าไอ้ตัวเลขเขากลับกันกับอายุจริงของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะก็ตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีเป็นการสร้างความตระหนักรู้ว่าเอ้ยจริงๆอายุเราแบบนี้แต่อายุหัวใจบางทีไปไหนเราไม่รู้
ค่ะ ค่ะ เพราะหัวใจเป็นอวัยวะสำคัญมากที่ทำงานหนักสูบฉีดเลือดอยู่ตลอดเวลาเลี้ยงอวัยวะอื่นๆเราควรให้ความสำคัญ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องครับฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
Know Your Heart ซึ่งจริงๆเนี่ยเรามีแคมเปญนี้นะคะเราก็สามารถเข้าไปตอนนี้สามารถเข้าไปทำแบบทดสอบได้นะคะตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วเราก็สามารถทำแบบทดสอบนี้ได้จนถึงปลายปีนี้เลยจนถึงเดือนธันวาคมนี้เลยค่ะอ๋อแน่นอนค่ะเพราะว่าจริงๆแคมเปญนี้ค่ะน้องจูน
ค่ะ ค่ะ
Make time for me time เนี่ยมันคือตรงไปตรงมาเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าให้เวลากับตัวเองบ้างเราทำเรื่องเยอะแยะมากมายให้กับคนนู้นคนนี้ถูกไหมคะแล้วเราก็จะมีคนที่บ้านด้วยเรื่องของคนที่ทำงานด้วยถามตัวเราว่าเรามีเวลาให้กับตัวเราไหมและถ้ามีให้มากหรือเปล่ามีให้แค่ไหนก็เลยเป็นแคมเปญว่าผ่อนคลายบ้างเราดูแลคนอื่นมามากแล้วเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนมีแรงบันดาลใจแบบนี้เนื่องจากว่าการมีสุขภาพที่ดีนั้นเนี่ยทางบริษัทเชื่อว่ามันเริ่มต้นจากการดูแลตัวเองซะก่อน
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วเราก็ถ้าเรามีการดูแลสุขภาพของเราที่ดีเราก็จะไปดูแลคนอื่นต่อได้เป็นอย่างดี โดยต่อไปนะแล้วก็ปีนี้เนี่ย 2565 เนี่ยเวลาผ่านไป เราครบรอบ 25 ปี
เร็วมากค่ะ
ปีนี้ใช่ค่ะกรุงไทยแอคซ่าเราเป็นเจเพศแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ เขาเรียกว่า ธุรกิจทุกอย่างผลิตภัณฑ์หรือบริการที่เราทำเนี่ยเราทำเพื่อให้ทุกคนหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ บริษัทก็เลยจัดทำโฆษณา Make Time for Me Time อันเนี้ยออกมาเพื่อส่งต่อถือว่าให้เป็นแรงบันดาลใจกับพวกเราทุกคน
ค่ะ
กลุ่มที่เราโฟกัสหรือว่าให้ความสำคัญก็คือกลุ่มที่เป็น Sandwich Generation นั่นคือกลุ่มที่เราเองเนี่ยสมมติเราเป็นแซนด์วิชเราอยู่ตรงกลาง
ค่ะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เราก็ต้องดูแล
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องมีคุณลูกด้วยถูกไหมแล้วมีคนอื่นที่เราต้องดูแลเราเป็นแซนด์วิชอยู่ตรงกลางนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อค่ะ ค่ะ
กรุงไทยแอคซ่าเราเชื่อว่าการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยมันเริ่มต้นจากตัวเรานะคะเริ่มต้นจากการดูแลตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็สอดคล้องกับนโยบายของบริษัทด้วยที่จะอยู่เคียงข้างทุกความเชื่อมั่นดูแลกันตลอดไปนะคะซึ่งจริงๆตรงนี้เดี๋ยวเราก็
ค่ะ
เรามีแคมเปญโฆษณาอันนี้ผ่านทางหลายๆช่องทางนะคะเช่นเรามีโฆษณาออนไลน์เรามีสื่อที่เป็นภาพนิ่ง แล้วก็เมื่อกี้ที่น้องยุนได้เชิญชวนพี่ๆให้ดู
ค่ะ ค่ะ
เป็นเราเรียกว่าเป็น Art Care Exercise นะคะเป็น Art Care Exercise เรามีเป็นซีรีส์เลยนะคะซึ่งอันแรกนะคะก็เป็นโฆษณาออนไลน์นะคะเป็นแคมเปญที่สื่อสารออกไปในหลายประเทศทั่วเอเชีย
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงในประเทศไทยด้วยเพราะว่าแคมเปญนี้เป็นแคมเปญใหญ่ของเราในระดับเอเชียเลยนะคะซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยเขาก็จะบอกถึงตัวละครที่เขาเป็น
อืม
Sandwich Generation นะคะที่บอกว่าเขาต้องทำงานไปด้วยควบคู่ไปกับการดูแลคนในครอบครัวนะคะแล้วก็ลืมไปว่าตัวเองอ่ะก็ต้องการเวลาอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็แต่โชคดีนะคะที่กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตช่วยดูแลนะคะช่วยเตรียมแผนประกัน
ค่ะ
ที่ครอบคลุมทุกความต้องการที่ช่วยให้ตัวละครของเราเนี่ยสามารถดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี แล้วก็ อุ่นใจนะคะแล้วก็พร้อมที่จะดูแลคนอื่นได้ดีมาก บอกว่า Make time for me time เนี่ยเป็นแคมเปญในเอเชียใช่ไหมคะในหลาย
ค่ะ
ๆ ประเทศ แต่ที่พิเศษสุดก็คือเราก็มีแคมเปญที่เป็นของประเทศไทยโดยเฉพาะด้วยนะคะซึ่งเป็นโฆษณาชุดพิเศษ
ค่ะ
Everyone's Time นะคะซึ่ง เราได้รับเกียรตินะคะจากน้องก้อยนะคะรัชวินนะคะวงวิริยะเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแทนของผู้หญิงที่ใส่ใจต่อสุขภาพสะท้อนให้เห็นถึงว่าชีวิตที่ต้องทำงานแล้วก็ดูแลทุกคนในครอบครัวไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ไม่มีเวลาที่ดูแลตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
แต่โชคดีนะคะที่น้องก้อยได้เลือกกรุงไทยแอคซ่านะคะประกันชีวิตมาช่วยดูแล แคมเปญเชื่อในสิ่งที่ใช่กับ Emma เนี้ยเราจะประกอบไปด้วยโฆษณาออนไลน์ สื่อภาพนิ่ง และปีนี้ค่ะเรามีลายสติกเกอร์
ค่ะ
Emma ด้วย
อืม
โฆษณาชุดนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากน้องหญิงรัฐาโพงามนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน้องหญิงรัฐาเนี่ยก็เป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะ
Emma ของเรานั่นเองนะคะมาถ่ายทอดเรื่องราว ซึ่งตัวนี้เนี่ยโฆษณาตัวนี้แคมเปญตัวนี้ก็จะมีการสื่อสารในวันที่ 30 กันยายนนี้ค่ะนะคะซึ่ง
ค่ะ